สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอน สายไหม <laughs> เช้าๆนะคะ เช้าวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 เนาะ เอามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ ดาวโจนส์แอดไม่ได้ลงให้นานแล้วเนาะ ดาวโจนส์วันนี้นะคะ ตัวเด่น 469 384 วิ่งรูด 3 กับ 9 วันนี้แอดให้ฟัน 3 ฟัน 3 นะคะ จับวิ่งในตาราง 3663 3883 9449 8668 8998 3443 8118 1331 นะคะวันแอดพูดซ้ำไหม <laughs> เบิ้ลก็จะมี 44 66 22 จับวินในตารางนะคะ ตัวเด่น ตัวเจาะในตารางก็จะมี 3663 3883 9449 แล้วก็ 8668 นะ แต่ว่าแอดเน้นวิ่งรูด 3 กับ 9 ฟัน 3 หรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะ มีตัวที่แอดไม่ได้จับมาอยู่นะ แต่ว่าแอดเน้นวิ่งรูด 3 กับ 9 ฟัน 3 นะคะ เบิ้ล 6622 มานี่ ก็ประมาณนี้นะคะ แอดจะรีบลงให้เนาะแต่ เวลาน้อยมากเลย <laughs> ดูโฆษณาให้แอดเลยนะคะ ไปแล้วจ้า